เกาะกระแสคนดัง อัปเดตข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราว หมอลำแพรวพราว คุณแม่ป้ายแดง หน้าที่แม่ก็ต้องเฮ็ด หน้าที่หัวหน้าวงก็ถิ่มบ่ได้ เป็นคุณแม่ป้ายแดง มือใหม่นะคะเนาะ หรือว่าเรียกว่าหมอลำแม่ลูกอ่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีงานแสดงเพิ่งออกจากโรงบาลได้มื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้มีงานแสดงแต่ลูกน้อยน้องนาริตะก็ยังอยู่โรงบาลอยู่ อยู่ในการดูแลของคุณหมอ แต่คุณแม่ก็บ่ถิ่มหน้าที่ของการเป็นแม่ ก็ระหว่างเดินทางก็ได้ปั๊มนมไว้ให้น้องนาริตะ ไว้ท่าให้น้องกินเนาะค่ะเนาะ ระหว่างนั้นคุณแม่ก็ก่อนที่สิถึงงานนะคะเนาะ คุณแม่ก็ได้ทำหน้าที่ของคุณแม่ แล้วก็พอไปถึงหน้างาน คุณแม่ก็ทำหน้าที่ของหัวหน้าวง ทำหน้าที่ของหมอลำตามที่เจ้าภาพเพิ่นได้ว่าจ้างการแสดงมาแล้ว หัวใจผู้หญิงคนนี้ หรือหัวใจน้องแพรวพราว คือสิแข็งแกร่งแฮงส่ำใด ขอเป็น FC เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า